一条不断向前延伸
เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้นะครับ
着的血腥之路。
มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แถวแถวย่านหนองแขม
我感觉这一切没有那么简单。
ท่านผู้ฟังท่านไหนที่พักอาศัยอยู่แถวๆนั้นเนี่ย ลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ไม่แน่ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เพื่อนๆอาจจะรู้จักก็ได้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่คุณเตยเธอได้ส่งเข้ามา เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณสักแปดปีที่แล้ว
感觉就好像是
แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้นะครับ
被火焰燃烧，
ผมจะต้องขอเท้าความแบบนี้ก่อนว่า
不完整那个人物从地狱之中啊
โดยปกติแล้วตัวคุณเตยเนี่ย
向我们跑了过来。
เธอจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ
啊，这个游戏总体的
เธอจะไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบนี้มาก่อนเลย
恐怖氛围营造的还算不错，目前只是一个试玩版，
จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์นี้นี่แหละ
它的完整版还是
ที่มันเกิดขึ้นกับ
比较值得期待的啊。
ชีวิตเธอ มันก็เลยทำให้เธอเชื่อว่า
好的啊，本期视频到这里就结束了，
เออ
我们下期视频再见，
โลกของผีของวิญญาณเนี่ย มันมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงๆ
拜拜。
ถ้าย้อนกลับไปในวันที่มันเกิดเรื่องก็คือ
恐怖游戏轻松解说，Hello，大家好，我是豆丁啊。
ตัวคุณเตยเองเนี่ยเธอจะมีลูกสาวสองคน เป็นลูกสาวคนเล็กเนี่ยอายุประมาณสักสี่ขวบ
今天的游戏时间开始。
ส่วนคนโตก็อายุประมาณสักหกขวบ
哇，这次玩这个游戏啊，我们主角是一个人类，
ซึ่งจะห่างกันสองปี ภายในวันที่มันเกิดเรื่องคือลูกสาวคนเล็กของคุณเตยเนี่ย
人类和猪嘛，这身份颠倒了，
เธอดันมาป่วยขึ้นมา คืออยู่ๆก็มีอาการตัวร้อนจี่ขึ้นมาเลยนะกลางดึก
人是被屠宰
แล้วก็ร้องไห้กระจองงอแงไม่หยุดเลย
的那一方啊，猪是统治的那一方，
มันก็เลยเป็นเหตุให้ที่ว่าตัวคุณเตยเนี่ย
人是被统治。
เธอจะต้องนำตัวลูกสาวคนเล็กไปส่งอาการที่โรงพยาบาลให้หมอดู
都被关在一个一个这样的小隔间里面，
ในตอนนั้นโรงพยาบาลที่ไปก็จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
而且好像都都没有穿衣服啊，
ที่มันอยู่แถวๆย่านหนองแขม แต่ว่าผมขอไม่บอกกันแล้วกันนะครับว่ามันคือโรงพยาบาลอะไร
直接放下来，哦哟，开始屠宰了，这是啊！
พอเอาตัวลูกสาวคนเล็กไปไปตรวจเนี่ย
谁不赶紧逃，就会被
หมอก็บอกว่าจะต้องนอนแอดมิดที่โรงพยาบาลนะ
碾成肉泥啊！
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่ อย่างต่ำๆเนี่ยจะต้องนอนสัก สามสี่ คืน เพราะว่าเด็กเนี่ยยังเล็กอยู่
<laughs> 好抽象。
อายุประมาณสักสี่ขวบเนี่ยจะต้องดูแลเป็นพิเศษ ในตอนนั้นทางพยาบาลก็พาตัวลูกสาวเนี่ยนั่งรถเข็นไปแล้วก็ไปอีกตึกหนึ่ง
感觉好像都是有点营养不良啊，
ซึ่งตอนนั้นคุณเตยเธอก็เดินตามไปแต่ว่าเธอก็จำไม่ได้หรอกว่ามันคือตึกอะไร
营养不良的样子。
แล้วก็ชั้นไหน
从这旁边走，
แต่ว่าบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันจะเป็นโซนเด็กเล็กทั้งหมดเลย
他们不会来阻拦我们。
คราวนี้พอหลังจากที่ได้ห้องปุ๊บ
好尽职尽责，就守在那儿，
ทุกอย่างก็ปกติดี ยังไม่ได้มีอะไร ทั้งพยาบาลทั้งหมอก็เข้ามาตรวจตามภาษาของเขาไป
也不拦我，要不然我们也没办法逃跑。
แต่ว่าทุกครั้งที่พยาบาลจะเข้ามาตรวจเนี่ย คุณเตยเธอสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า ทุกครั้งที่พยาบาลจะเข้ามาตรวจลูกสาวตัวเองเนี่ย
OK，
พยาบาลจะเดินเข้ามาพร้อมกันสองคนตลอด
哎呦，小心不要掉下去了。
ซึ่งถามว่ามันแปลกไหม มันก็ไม่ได้แปลกนะ แต่ว่าปกติแล้วอ่ะพยาบาลก็สามารถเดินเข้ามาตรวจคนเดียวก็ได้
哎，
แต่ว่าเนี่ยทำไมถึงเดินเข้ามาพร้อมกันสองคนเนี่ยตลอดเลย แต่ว่าในตอนนั้นคุณเตยเธอก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ
我们暂时的逃脱了那群
ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขานั่นแหละ
猪猪的围堵啊！
ภายในคืนแรกคืนที่สองก็ผ่านไป คราวนี้พอมาเข้าคืนที่สาม
然后想办法逃离这个鬼地方。
มันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นแล้ว คือว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณเตยเธอนอนเฝ้าลูกสาวอยู่
就是暂时还是很危险的样子。
คือในห้องผู้ป่วยเนี่ย มันจะมีโซฟาที่สามารถนั่งอยู่ได้หรือว่านั่งเฝ้าคนป่วยได้
啊，有一个人逃到了这儿，但还是怎么说呢？
และไอ้โซฟาตัวเนี้ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเตียงเลย
没有出去啊，不能被这个风扇搅到了，搅到了会死的。
ฝั่งตรงข้ามกับเตียงผู้ป่วย ในตอนนั้นตัวคุณเตยก็ไปนอนไปนั่งเล่นอยู่ตรงบริเวณโซฟาตัวนี้นี่แหละ
呃，听到了电锯的声音，还是那种来回移动的
สุดท้ายแล้วเธอก็เผลอหลับไป ปรากฏว่าตอนที่เธอหลับไปเนี่ย คุณเตยเธอบอกว่าเธอฝัน
巨大的电锯陷阱。
เธอฝันว่าเธอนอนเฝ้าไข้ลูกอยู่ในห้องผู้ป่วยห้องนี้นี่แหละ
那边能看到那个罐头是可以补血的。
อยู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตู ซึ่งเธอก็ไม่รู้นะว่าไอ้สิ่งที่เธอได้ยินอยู่เนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเธอกำลังฝันอยู่
差不多在这儿等着。
แต่ในใจตอนนั้นน่ะเธอก็คิดว่าเฮ้ ใครมันจะมาเคาะประตู จะเป็นสามีหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพี่ชายหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นพยาบาลเนี่ยเขาไม่น่ามาเคาะประตูนะ
等会儿往上爬。
ถ้าเป็นพยาบาลเขาจะเข้ามาเขาก็สามารถเปิดประตูเข้ามาได้เลย
我们已经被那个猪发现了吧？
ในตอนนั้นคุณเตยเธอก็ยังฝันเห็นว่าได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูอยู่แบบเนี้ย
还是的。哟，
อยู่ตลอดเวลาเลย
这边啊，
จนกระทั่งเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปแง้มผ้าม่านดู
一开始只有这个钢管的武器啊，
คือตรงบริเวณหน้าประตูห้องผู้ป่วยเนี่ย
被猪打到一下是四十，四十血，
มันจะมีกระจกสี่เหลี่ยมแล้วก็มีผ้าม่านปิดกั้นเอาไว้
我们只有一百的血。
คือถ้าเปิดผ้าม่านเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นข้างนอกได้
哟，可以啊。
ข้างนอกก็จะสามารถมองเข้ามาข้างในได้เหมือนกัน
钢管对它的造成伤害不是很
ปรากฏว่าพอคุณเตยเธอเปิดผ้าม่านดูเนี่ย
固定啊，也有可能和打击的位置有关。
สิ่งที่เธอเห็นข้างหน้าประตูเธอก็ตกใจมากๆเลยนะ
有时候三下，有时候可能是四五下才死，
เธอตกใจจนรู้สึกใจเสียเลยแหละ เพราะว่าสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตรงบริเวณหน้าประตูเนี่ย
不一般都是三下。
คือเธอเห็นว่ามีใครก็ไม่รู้อะลายล้อมอยู่ที่หน้าประตูเป็นสิบคนเลยนะ
而且呢，那个猪的电锯伤害是有一个延迟判定的啊，
และสภาพแต่ละคนที่คุณเตยเห็นเนี่ย เหมือนคนเล่ร่อน เหมือนคนไร้บ้าน เหมือนโฮมเลสอะไรประมาณนั้นน่ะ
有时候可能挥完了，你靠近它
คือสภาพตัวดำมอมแมม
还是有伤害啊，
เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยดูสกปรกอะ
还是会被打到。
ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้ามันไม่ใช่คนเนี่ย
而且它有时候
มันดูเหมือนเป็นสัมภเวสีหรืออะไรสักอย่างแน่นอน
的电锯挥砍，它会突然突进啊。
ที่มามุงดูอยู่ที่หน้าประตู มีหมดเลยนะทั้งผู้หญิงผู้ชาย พอคุณเตยเธอเห็นแบบนั้นน่ะเธอก็ตกใจ
我被这样就被打到了啊！
จนสะดุ้งตื่นขึ้นมา จนตอนเนี้ยทุกอย่างเหตุการณ์มันอยู่ตรงหน้าแล้ว มันเป็นเรื่องจริงแล้ว พอเธอตกใจตื่นขึ้นมา
脸来呀！
เธอก็มีอาการ
没死，哎呦，又被打到一下，
หวาดระแวงหวาดกลัว ใจนี่เต้นเลยนะ ตัวสั่น
有点危险的。
ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมา เธอกลับตกใจหนักกว่าเดิมอีก
嗯，
เพราะว่าพอเธอมองไปที่เตียงคนไข้เนี่ย
这边主要是为了拿这个枪啊。
เธอเห็นว่าลูกสาวตัวเองกำลังยืนอยู่บนเตียง แล้วก็หลับตาแต่ปากเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้พึมพำพึมพำอยู่แบบนั้นน่ะ
等会儿这边下面还有一个啊，还有一个猪猪。
และสภาพบรรยากาศภายในห้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ เพราะว่าไฟภายในห้องอ่ะมันจะถูกปิดเอาไว้เพราะว่า
他们的声音还是比较敏感的啊，
ลูกสาวอ่ะหลับอยู่ ก็เลยไม่อยากเปิดไฟเพื่อ
有些地方像这样挥砍，它就能发出这个噪音，
ว่ามันจะรบกวนลูกสาวหรือเปล่า
他们就会被吸引过来。
จะเปิดไฟหรี่ๆเอาไว้ สิ่งที่คุณเตยเห็นตอนนั้นนะคือมันน่ากลัวมากๆนะ คือตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นลูกสาวตัวเองยืนอยู่บนเตียงแล้วก็ปากพึมพำพึมพำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
还没死，
ในตอนนั้นเองตัวคุณเตยเธอรู้สึกกลัวมากๆนะบวกกับความฝันที่เธอฝันเมื่อกี้ด้วยแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าด้วย
终于死了，不混有残血了，就剩十五点血。我那边正好还有个药，我过去拿一下。
ในใจเนี่ยอยากจะไปกอดลูกสาวมากๆเลย อยากจะไปปลุกลูกสาว แต่อีกใจหนึ่งก็กลัว
一个罐头是回五血啊，
สิ่งที่เธอทำได้ในตอนนั้นก็คือตั้งสติแล้วก็วิ่งออกไปที่หน้าหน้าฟอนต์เพื่อไปตะโกนเรียกพยาบาลให้วิ่งเข้ามาดู
药是回三十血。
แน่นอนว่าพยาบาลเนี่ยก็วิ่งเข้ามาดู
这是被搅碎的人类肉泥吧？
แต่ว่าพยาบาลก็มากันสองคนเหมือนเดิม
正在高温烹煮。
พอพยาบาลเข้ามาเนี่ย พยาบาลสองคนนี้ก็บอกว่า เออ ไม่น่าจะมีอะไรนะคะคุณแม่ น้องอาจจะฝันหรือว่าละเมอเป็นเรื่องปกตินั่นแหละค่ะ
大概那样比较容易消化吧，或者说他们用那种东西去交换什么东西。
อาจจะให้ยาให้น้ำเกลือไปเป็นเรื่องปกติ แต่โดยส่วนตัวแล้วตัวคุณเตยเองเนี่ยเธอเป็นคนที่เลี้ยงลูกมากับมือตั้งแต่เด็กเลยนะ
这个电扇呢坏掉了，等会儿我们从那儿下去。
เธอไม่เคยเห็นลูกตัวเองนอนละเมอแบบนี้มาก่อนเลย
这个地方哦，正好
ไม่มีการที่ละเมอขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งหรือว่าเดินมีท่าทางแปลกๆแบบนี้มาก่อนเลย
我们来拿一个霰弹枪弹药。
ในตอนนั้นเนี่ยตัวเธอเองก็แปลกใจ
说这这也神奇的，
แต่ว่าก็ไม่ได้อะไร ก็คิดว่าอาจจะเป็นการที่ให้ยาหรือว่าให้น้ำเกลือก็ได้
居然摔不死，对不对？
เด็กอาจจะเพลียแล้วก็ละเมอขึ้นมาแบบนี้
非常神奇。
หลังจากนั้นพยาบาลก็กล่อมให้ลูกสาวเนี่ยหลับไปอีกรอบหนึ่ง
止血好歹能挨一下还不死，
คราวนี้พอถึงเช้าวันต่อมา มันก็ถึงเวลาที่ลูกสาวจะต้องออกจากโรงพยาบาลแล้ว
高档，有那种不可逾越的高墙的感觉。
พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย คุณเตยเธอก็เล่าเหตุการณ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้น ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเธอเอง แล้วก็เกิดขึ้นกับลูกสาวเนี่ย เล่าให้กับสามีฟังว่าเมื่อคืนนี้เธอฝันอะไรขึ้นบ้าง
霰弹枪弹药还是稍微省一省啊。
แล้ว เหตุการณ์ที่ลูกสาวละเมอเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
哎，它很近就掉下去了。
คือโดยส่วนตัวสามีคุณเตยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะ
你的视力有时候会卡住，
เพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับเภสัชเหมือนกัน
有时候卡住了就阻挡我们前进，
เกี่ยวกับการจ่ายยาเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย
其实不太好。
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยสามีจะไม่เชื่อเลย
就是
ในตอนนั้นสามีก็ให้ความคิดเห็นมาว่า
下下来，在那种比较长的走廊的话，更好的去用近战去打它，
ลูกเนี่ยอาจจะละเมอเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ เพราะว่าเด็กมีอาการป่วย
边打边退。
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าให้ยาหรือว่าให้น้ำเกลือ ส่วนตัวคุณเตยที่ฝันเห็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดจากอาการเครียดก็ได้
哎，来呀！
ในตอนนั้นเองตัวคุณเตยก็เชื่อสามีนะ
哦，你看那有时候
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็อาจจะเป็นไปตามที่สามีบอกนั่นแหละ
在那突进就很麻烦啊。
ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นผ่านมาได้ประมาณสักสองสาม
那边还会有人上来，
วันเนี่ย หลังจากที่ลูกสาวคนเล็กป่วยเข้าโรงพยาบาลไปแล้วก็เพิ่งกลับออกมา
但现在还没过来。这边先过来拿一点东西，
ปรากฏว่าลูกสาวคนโตที่อายุหกขวบเนี่ยก็กลับมาป่วยซะอีก
有药有子弹，
คือมีอาการเดียวกันเลยนะ คือรู้สึกตัวร้อนร้องไห้แล้วก็
这也不够挨一下，四十血一下就死了，
กระจองงอแงไม่กินไม่นอน มันก็เลยเป็นเหตุให้ที่ว่าคุณเตยจะต้องนำตัวลูกสาวคนโตเนี่ยกลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกครั้งหนึ่ง
不安全。这个还是用枪打掉吧啊！
แต่ว่าครั้งนี้ที่ไปเนี่ยไม่ได้นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องเดิมแล้วนะ
我已经只有四十血了。
จะเป็นห้องใหม่ เพียงแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในโซนเด็กเหมือนเดิมนั่นแหละ
哎，我没死。
คราวนี้พอพยาบาลเขาพาไปที่ห้องใหม่เนี่ย พอหลังจากที่เปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บ
有时候一枪可能没有致命吧，
สิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นก็คือ
还没死。
ลูกสาวคนโตจากที่นอนอยู่บนรถเข็นหลับคอพับไปนี่นะ
还要补一下，对，
พอก้าวเท้าเข้ามาในห้องปุ๊บ
手上条形码，
อยู่ๆลูกสาวก็ตื่น
感觉之前看的那些人，他们那个后脑勺也有条形码的啊。
แล้วก็มีอาการร้องไห้ ร้องไห้กระจองงอแงเลยนะ คราวนี้พอหลังจากที่พยาบาลพามาส่งที่ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาให้น้ำเกลือแล้วก็มากล่อมลูกสาวให้หลับไป
呃，生产编号。<laughs>
หลังจากนั้นพอผ่านไปได้ประมาณสักสิบห้านาที อยู่ๆคุณเตยเธอรู้สึกบอกว่า
想逃也没那么容易啊，
เธอรู้สึกได้กลิ่นเหมือนเหม็นเน่าอะไรสักอย่างเนี่ย
都做了记录的啊。比方有些地方啊，过那
ลอยเข้ามาเตะจมูกเธอ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกนะว่า
安检，对不对？
เฮ้ย ไอ้กลิ่นเหม็นพวกเนี้ยมันมาจากไหน
还有自动检查，哎，你不是猪啊，你是人类啊，
เพราะว่าตอนที่เข้าห้องมาเนี่ย ตอนแรกมันก็ยังไม่มีนะ
你是被饲养的牲畜，你不能通过啊。
แต่ว่าในตอนนั้นนะคุณเตยก็ยังไม่ได้คิดอะไร
然后触发了什么警报啊，
ก็หยิบน้ำหอมที่อยู่ในกระเป๋าตัวเองเนี่ยมาฉีดในห้องเพื่อที่ว่าให้มันดับกลิ่น
这个那个的一类的东西啊。
คราวนี้พอถึงช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มเนี่ย
前面有这个枪啊，
พี่ชายคุณเตยก็มาเยี่ยมหลาน
监视器还
เขาก็ตั้งใจว่าจะมานอนเฝ้าแทนนั่นแหละ
被那个红光扫到了会扫射，
เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคุณเตยเองจะมานอนเฝ้าลูกคนเดียวเนี่ยมันก็เหนื่อย
这个伤害很高的。等这个扫过去的话，我们再过去把它打掉啊。
ส่วนสามีก็คอยดูแลลูกคนเล็กอยู่ที่บ้าน ปรากฏว่าพอพี่ชายคุณเตยเข้ามาในห้อง
也跳起来可以。
คำแรกที่พี่แกพูดออกมาก็คือว่า
啊，离得远那个猪没听到声音。
เฮ้ยเตย ทำไมห้องนี้มันรู้สึกมีกลิ่นเหม็นอับจังเลยวะ
这边过去有东西看到，
คุณเตยเธอก็บอกว่า เออ นั่นดิพี่ เตยก็คิดว่าเตยได้กลิ่นคนเดียวซะอีกนะเนี่ย
回个血啊！
แต่ว่าในตอนนั้นทั้งคู่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรกันนะ เพราะว่าพออยู่ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ชินกับกลิ่นไปเอง
小心一点啊，这。
จนกระทั่งเวลามันก็ผ่านไปประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ ลูกสาวคุณเตยจากที่หลับไปแล้ว อยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมา ร้องแบบเด็กกระจองงอแงเลยนะครับ วางที่เตียงไม่ได้เลย ร้องตลอด คุณเตยเนี่ยจะต้องเดินแล้วก็อุ้มลูกเดินไปเดินมาอยู่ในห้องตลอด
来呀！
ร้องจนกระทั่งพยาบาลเนี่ยเดินเข้ามาเช็คดู พยาบาลก็บอกว่า งั้นเอางี้ เดี๋ยวเอาตัวเด็กเนี่ยไปเช็ดตัวให้ก็แล้วกัน เผื่อได้ว่าถ้าเช็ดตัวแล้วเด็กสบายตัวขึ้นจะได้หลับง่ายขึ้น
这下总算把他打死了。
แต่ว่าถ้าจะเช็ดตัวเนี่ยจะต้องไปที่ห้องเด็กนะ
还有一罐头。
จะต้องไปเช็ดอีกที่หนึ่งไม่ใช่เช็ดในห้องนี้
哦，电锯的声音应该在下面啊。
ในตอนนั้นเองพี่ชายก็บอกว่า
这边有时候还会过来一一两只。
เออเตย งั้นเตยไปดูลูกก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่ของีบแป๊บหนึ่ง คุณเตยก็บอก เออโอเคพี่
那看来还没有走过来啊。
จากนั้นพี่ชายก็หลับไปที่โซฟาในห้องผู้ป่วย ส่วนคุณเตยเนี่ยก็เดินตามพยาบาลไปไปดูลูกเช็ดตัวอีกห้องหนึ่ง
地形不好的就用枪去打，
ในช่วงเวลาที่นำตัวลูกไปเช็ดตัวเนี่ย
也没办法把它距离拖很长。
มันก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที เพราะว่ามันจะต้องเช็ดตัวสามรอบด้วยกัน แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือว่า
啊，两只啊，
หลังจากที่อุ้มลูกสาวออกมาจากห้องนั้นแล้วเนี่ย
那边又有。
ลูกคุณเตยเธอก็ไม่มีอาการร้องไห้แต่อย่างใดเลยนะ เงียบสนิทเลย คราวนี้พอหลังจากที่เช็ดตัวเสร็จ ก็เอาลูกกลับมาที่ห้องเหมือนเดิม
地形不好，只能用枪，
ไอตอนที่อุ้มไปเนี่ยพยาบาลเขาก็เป็นคนอุ้มไปนะ
不然的话挤着挤着就给挤掉下去了，很危险。
แต่ว่าตอนขากลับคุณเตยเธอเป็นคนอุ้มลูกกลับมาที่ห้องด้วยตัวเอง
好，上面打的有一只，它自己掉下来了，直接掉下来。
ปรากฏว่าในระหว่างทางที่กำลังจะเดินกลับมาที่ห้องเนี่ย ลูกคุณเตยก็
哇，
ร้องไห้อีกละ
这种游戏就真玩不来啊！
ร้องกระจองงอแงเลย แต่ว่าร้องครั้งนี้มันเป็นลักษณะเหมือนเด็กร้องแล้วก็เอามือปัดไปทางซ้ายทีขวาที
你稍微往下一看，或者一跳，那有时候身体一醒也恐高嘛，还
ลักษณะเหมือนเราปัดแมลงวันปัดยุงอะไรประมาณนั้นนะครับ
玩这种还是会有点小害怕，
คราวนี้พอเดินกลับมาถึงห้องเนี่ย ก็เห็นว่าพี่ชายก็หลับอยู่ที่โซฟา คุณเตยก็ไม่ได้สนใจอะไร
滋溜滋溜的又滑下去了。
ก็เอาลูกเนี่ยไปไว้บนเตียง แล้วก็ปิดไฟภายในห้องให้หมดเลย เพราะกลัวว่าถ้าเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะสว่างแล้วลูกจะร้องไห้ไม่หลับอีก
怎么说呢？这里面总觉得就是稍微有点高的就跳下去掉血，
ทีนี้พอหลังจากที่ปิดไฟไปได้ประมาณสักห้านาทีสิบนาที
怎么说呢？可能长期营养不良啊，
อยู่ๆคุณเตยเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครพูดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
是不是？肌肉
พึมพำพึมพำ
萎缩啊，
ซึ่งตอนที่เธอได้ยินเนี่ย เธอก็ไม่รู้นะว่าเสียงเนี้ย
哎，那骨头呢又比较脆，
มันมาจากไหน เพราะว่าในห้องเนี่ยมืดเพราะมันปิดไฟเอาไว้อยู่
所以说稍微有点高，一跳就掉血。
แต่ว่าพอฟังไปฟังมาก็ถึงได้มารู้ว่า
哎，这边的罐头拿一下吧。
ไอเสียงพึมพำที่ได้ยินเนี่ยมันดังมาจากโซฟา
现在的这个
ก็คือตรงบริเวณที่พี่ชายนอนอยู่นั่นแหละ
不多了啊，
แต่ที่มันแปลกแล้วก็ทำให้คุณเตยรู้สึก
有时候跳跳还掉血。
กลัวจนขนลุกก็คือ พอคุณเตยเธอพยายามตั้งใจฟังเสียงนั้นน่ะ เธอรู้สึกได้เลยว่าไอเสียงที่ได้ยินเนี่ย
小心点啊！
มันเป็นเสียงของคนแก่ที่พูดพึมพำพึมพำ
现在这个地方能往前跳，有一个缺口。
เหมือนคนแก่ที่พูดอยู่ในลำคอนะครับ
直接走的话，这儿也不太好啊，
แต่พูดอะไรไม่รู้จับใจความไม่ได้เลย
跳。
พอคุณเตยได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็เดินไปเปิดไฟแต่ว่าเปิดไฟตรงบริเวณ
啊，这个地方如果稍微跳高一点，也会掉血。
เอ่อข้างกำแพงนะ ไม่ได้เปิดไฟหัวเตียง เพราะกลัวว่าจะไปรบกวนลูก
绿色的火焰，
ในตอนนั้นเองตัวคุณเตยเห็นว่า
这个地方没有猪啊，一群被饲养的人类
พี่ชายเนี่ย นอนอยู่แต่ว่าปาก
聚集在这儿。
พูดขมุบขมิบพึมพำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
应该是侥幸逃到这儿的，但是看他们
ในตอนนั้นเองตัวคุณเตยกลัวนะ กลัวมากๆด้วย แต่ก็ไม่กล้าที่จะตะโกนเรียก
生存状况不太好啊，不太好。
เพราะกลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะตื่น เธอก็เลยเดินไปเขย่าตัวพี่ชาย
也藏在敌人大本营那种
แต่ว่าเขย่าอยู่พักหนึ่งเลยนะ เขย่าแรงๆอยู่ประมาณสัก
地方的这隐秘之地啊。
สี่ห้า ที พี่ชายถึงจะรู้สึกตัวแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอพี่ชายสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ย คุณเตยก็ถามว่า พี่ พี่ฝันหรือเปล่าเมื่อกี้พี่ได้พูดอะไรหรือเปล่า
嗯，这让我想起了那个《小小梦魇一代》啊。
สิ่งที่พี่ชายพูดสวนกลับมาในตอนนั้นก็คือ
有一个地方就是一群
แล้วเตยได้ยินอะไรอะ
妙脆角聚集在一起。
เพราะพี่รู้ตัวเองว่าพี่ไม่ได้พูดอะไรนะ พอพี่ชายพูดออกมาแค่นั้นแหละ คุณเตยเธอก็รู้สึกขนลุกวูบขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ย
一定要小心点啊，跳的时候。
คุณเตยเธอรู้สึกเหมือนกับว่าพี่ชายอะทำหน้าหวาดระแวง ทำท่าทีแปลกๆ เหมือนเห็นอะไรบางอย่างเหมือนอยากจะพูดอยากจะเล่าอะไรให้ฟังบางอย่าง
哎，别滑掉下去，滑掉下去难受。
ในตอนนั้นพี่ชายก็บอกว่า เฮ้ยเตย เมื่อกี้พี่รู้สึก
走这边吧。
พอพี่ชายพูดออกมาแค่นี้นะ คุณเตยเธอก็บอกว่า หยุดพี่ อย่าเพิ่งเล่า อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้
这种地方，我就特别佩服那种玩速通特别厉害的人，
รอเช้าก่อน พี่เห็นอะไรใช่ไหม พี่ชายก็พยักหน้า
哎，跑跳都不带犹豫的。
แล้วก็ทำสีหน้าไม่ดีเลย
我还是有点害怕，
อารมณ์เหมือนเห็นหรือว่ารู้สึกอะไรบางอย่างแน่นอน
有点掉下去呢。这个地方
จนกระทั่งพอถึงเช้าวันต่อมา
掉下去就怎么说呢？
เช้าวันนั้นเนี่ยพี่ชายจะต้องรีบออกไปทำงานก่อน
贼贼他妈难受，贼他妈难受。
พอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าคุณเตยอะหลับฟุบไปอยู่ที่เตียงของลูก
这个地方上去了。
พี่ชายก็แค่ปลุกยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะ แค่ปลุกแล้วก็บอกว่า
哎，
เออเตย
有血药，有子弹啊！
พี่รีบออกไปทำงานก่อนนะ เช้าวันนั้นก็ล่ำลากัน
我东西还是回去啊。
แต่ว่าก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง พอคุณเตยเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาว่ามันเช้าแล้วเนี่ย
哎，我不往下了，哎呦，
เธอก็ไปเรียกพยาบาลเข้ามาคุยว่า
你别走，
น้อง พี่จะขอย้ายห้องได้ไหม เพราะว่าในใจคุณเตยเองอ่ะเธอไม่อยากที่จะรักษาตัวอยู่ที่ห้องนี้แหละ
这种地方，
เพราะเธอรู้สึกกลัวรู้สึกไม่ดียังไงไม่รู้เหมือนกัน
这个移动有点要命。
ในตอนนั้นพยาบาลก็ถามว่า เอ้า ทำไมเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงต้องย้ายห้องด้วย
哎，
ในตอนนั้นตัวคุณเตยก็ยังไม่ได้บอกเหตุผลอะไรไปนะครับ
冷汗直冒啊！
เพราะกลัวว่า
最讨厌这种地方了。
พยาบาลอาจจะคิดว่าบ้าหรือเปล่า เพ้อเจ้อหรือเปล่า
没血药啊！
เพราะนี่มันก็อยู่ในสถานที่โรงพยาบาลด้วย ตอนนั้นตัวคุณเตยก็เลยให้เหตุผลไปแค่ว่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกน้อง พอดีพี่อยากได้ห้องที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะ เผื่อว่าพี่ชายพี่มา
应该差不多可以爬到顶了，这儿上去就可以了。
แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยมันนอนเฝ้าลูกด้วย มันจะได้มีที่หลับที่นอนมากขึ้น
OK 啊，
ในตอนนั้นพยาบาลก็หายไปประมาณสักห้านาที แล้วก็กลับมา
达到了这个
เหมือนกับว่าเธอไปเช็คดูว่ามันมีห้องว่างที่มันใหญ่กว่าหรือเปล่านะครับ
塔的顶部。
พอผ่านไปประมาณสักห้านาทีเนี่ย พยาบาลก็เดินมาบอก ว่า
OK OK OK。
เอ่อ คุณแม่คะ ตอนนี้ยังเหลือห้องใหญ่อยู่ห้องหนึ่ง คุณแม่จะย้ายเลยหรือเปล่า คุณเตยเธอก็บอกว่า
这绿色的火焰到底又象征着什么东西？
อ๋อโอเคน้องงั้นพี่ย้ายเลยแล้วกัน แต่ในจังหวะเดียวกันนั้นเองเนี่ย อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่า ทุกครั้งที่พยาบาลจะเข้ามาในห้องตรวจเนี่ย
诡秘的仪式。
เธอจะเดินเข้ามาด้วยกันสองคนเสมอ
这种火焰的原料又是什么呢？该不会是
ในตอนนั้นก็มีพยาบาลคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาว่า
被搅成肉泥的人类吧？
เออ คุณแม่คะ ที่คุณแม่ย้ายห้องเนี่ย คุณแม่เจออะไรหรือเปล่าคะ พอคุณเตยเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ตกใจขึ้นมานะ
嗯，哦，我们的选择啊，决定谁生谁死。
ตอนนั้นเธอก็บอกว่า น้อง รอให้พี่ย้ายห้องก่อน ได้ห้องใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
那这就是后面某个地方那个
พยาบาลก็บอกค่ะค่ะค่ะ
开关的提示啊，就最后那个
จากนั้นก็พากันย้ายห้องย้ายข้าวย้ายของไปอยู่ห้องผู้ป่วยใหม่
用牢笼囚禁人类的那个地方啊，开关那个提示。
คราวนี้พอหลังจากที่ได้ห้องใหม่แล้วเนี่ย คุณเตยเธอก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับพยาบาลฟังว่า
那个监牢区它分为两个区啊，那边分为两个小区，
เธอเนี่ยเจออะไรมาบ้าง เรื่องมันแปลกตั้งแต่ตอนที่เอาลูกสาวคนเล็กมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ยตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
两个小区的第一个区就不要
แล้วครั้งเนี้ยก็เจอเรื่องแปลกๆอีก
拉第一个闸啊，
แล้วเมื่อคืนเนี่ยพี่ชายก็เจออะไรที่มันแปลกๆอีกเหมือนกัน
拉错闸的人就会全部死掉。
พอพยาบาลทั้งสองคนได้ยินสิ่งที่คุณเตยเล่าให้ฟังแบบนั้นเนี่ย
老枪，
เธอก็พูดเบาๆเหมือนกระซิบกระซาบข้างๆหูนะครับ
这会是一个比较狭窄的一个
เธอก็บอกว่า เนี่ยพี่
走廊啊。
พี่รู้ไหม พี่ไม่ใช่คนแรกนะที่มาขอย้ายห้อง
枪打的也好，
ก่อนหน้านี้มันก็มีสามคนแล้ว มีผู้ปกครองเอาลูกมาแอดมิดแล้วก็ขอย้ายห้องกลางดึก
七十血多少还能挨一下，
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เพราะตัวหนูเองก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเหมือนกัน แต่ที่ได้ยินมาเนี่ย
一枪没死，我操
เขาบอกว่าเขาเจอผีคนแก่ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับพี่ เพราะว่าหนูทำงานที่นี่มาก็นาน
？OK OK，
แต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน
死掉了，死掉了。
พอคุณเตยเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ย เธอก็รู้สึกกลัว รู้สึกขนลุกขึ้นมาเหมือนกันนะ
先回血了，
มันโชคดีตรงที่ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้เห็นกับตา
这还有一罐头。
ไม่ได้เจอกับตัว เพียงแต่ว่าเธอได้ยินเสียงแค่นั้นเองแต่ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็เป็นเสียงคนแก่จริงๆนะ
这罐头里面装的啥呢？该不会是人肉吧？
เธอเห็นแค่ว่าลูกตัวเองเนี่ยละเมอขึ้นมายืนอยู่บนเตียงแล้วก็พูดพึมพำพึมพำ
咦，不敢想，
อันนี้คือสิ่งที่แกเห็น ส่วนฝันน่ะก็ฝันเห็นว่ามีใครก็ไม่รู้มุงอยู่ที่เต็มหน้าห้องไปหมด
真的不敢想。九十血可以挨两下，
แต่ยังไม่ได้เห็นกับตาตัวเองว่า
不错不错。
มันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆบ้างหรือเปล่า
这个血量就比较健康了。
而且还有我们一个三十的一个血量。
พอหลังจากที่คุณเตยเธอได้ฟังที่พยาบาลเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย
这边外面有时候可能会有一只猪啊，来走到那边去了。
เธอก็รีบโทรไปหาพี่ชายทันทีเลยนะว่า เออเนี่ยพี่
这个摄像头扫到那边，
เมื่อคืนพี่เจออะไรพี่เล่าให้ฟังหน่อย พี่ชายก็เลยบอกว่า
跳起来干掉啊！
เตย แล้วถ้าพี่เล่าอะไรให้ฟังเนี่ย
来到了这个
เตยจะกล้าอยู่ห้องคนเดียวเหรอ
监押的一个区域。
คุณเตยเธอก็บอกไม่เป็นไรพี่ พี่เล่าได้ เพราะว่าตอนเนี้ยเตยย้ายห้องเรียบร้อยแล้ว
这边触发警报的话，有一都一一堆猪跑过来，一堆
ปรากฏว่าสิ่งที่พี่ชายคุณเตยเล่าให้ฟังในตอนนั้นก็คือ
枪打比较好。
เขาบอกว่าตอนที่เขาหลับไปอยู่ที่โซฟาเนี่ย
他们一堆
เขารู้สึกตัวหมดทุกอย่างเลยนะ มันยังไม่ทันจะหลับเลยด้วยซ้ำ
围上来，哎，
อยู่ๆมันก็มีอาการแปลกๆขึ้นมา
这怎么打到的？我操！
รู้สึกหายใจไม่ออก
这么远也行？
รู้สึกแน่นหน้าอกขยับตัวไม่ได้
刚刚那怎么回事啊？
แต่ว่ามันรับรู้สึก
这个
ตัวทุกอย่างนะ รับรู้ทุกอย่างในห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
很奇怪啊！
ตอนนั้นพี่ชายก็เล่าให้ฟังว่า
这
เขารู้นะว่าพยาบาลเนี่ยเดินเข้ามาในห้อง
光扫这么远的吗？差点给他扫死了，
แล้วก็อุ้มลูกสาวออกไป
要不是九十血早死了。
แต่ว่าตอนนั้นนะพี่ชายก็ไม่รู้ว่าไปไหนกัน
那猪怎么不过来呢？
แต่ตอนนั้นก็คือตัวคุณเตยเนี่ยนำลูกสาวไปเช็ดตัวนะครับ
你们他妈过来呀！
ทีนี้พอหลังจากที่ในห้องมันไม่มีใครอยู่เนี่ย
在这等着你们呢。
พี่ชายก็นอนอึดอัดคนเดียวอยู่ในห้องแบบนั้นน่ะ ขยับตัวไม่ได้เลย แต่ว่าเขาเริ่มได้กลิ่นเหม็นอับ
下雪了。
ลอยเข้ามา และพอเหลือบตาไปมองที่กระจกหน้าประตูเนี่ย เขาเห็นว่ามันมีใครก็ไม่รู้ มามุงดูอยู่ตรงบริเวณหน้าประตูเต็มไปหมดเลย
有两只啊，这尸体起下去了。
ลักษณะเหมือนคนมุงดูแล้วก็เอาหน้ามาแนบกระจกอะ คือในตอนนั้นนะพี่ชายเขาบอกว่าเขารู้สึกกลัวมากๆเลยนะรู้สึกทั้งกลัว
两发正好一发打那个猪，一发打那个
ใจหนึ่งก็กลัวใจหนึ่งก็รู้สึกอยากจะเอาชนะสิ่งนี้เหมือนกัน
摄像头，监视器。
หลังจากนั้นไม่นานคุณเตยเธอก็เดินอุ้มลูกแล้วก็เปิดประตูห้องเข้ามา
等一等啊，不能被扫。
คราวนี้แหละพี่ชายเขาเห็นว่าตอนที่คุณเตยเดินเปิดประตูห้องเข้ามา
很奇怪，他这个派。
เขาเห็นว่ามันมีคนแก่คนหนึ่งอะเดินตามเข้ามาด้วยพร้อมกับคุณเตย แล้วคนแก่คนนี้ก็ทำท่าทีเหมือนหยอกล้อกับเด็กอะ
这个不要拉第一个，我们先拉第三个。第二个放人了，现在不能放啊！
คือยายแก่ๆคนนี้เอาหน้าไปใกล้เด็ก
一放的话会被杀死。
แล้วก็ทำท่าเหมือนยิ้มแย้มหยอกล้อเด็กเล่นกับเด็กอะไรประมาณนั้น
等会儿那边的解决，我们再过来再放。
แล้วลูกสาวเนี่ยก็ร้องไห้ เอามือปัดไปทีซ้ายทีขวาที
不是就这样挨一下吧。
อารมณ์เหมือนประมาณคนรำคาญหรือกลัวอะไรประมาณนั้นนะครับ
因为这边是有一成就啊，
คราวนี้พอพี่ชายเห็นแบบนั้นเนี่ย
对，一边是十六个，两边是一共三十二个，
เขาก็ตกใจ เขากลัวนะตอนนั้นเขากลัวขึ้นมา แต่ด้วยความที่ว่าเป็นห่วงหลานตัวเอง
全部活下来的话，
พี่ชายก็พยายามที่จะพูดออกมาในใจว่า
怎么说呢？
มึงออกไป
逃跑咱不能只顾着自己逃跑啊，
มึงอย่ามายุ่งกับหลานกูอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยขยับปากไม่ได้พูดไม่ได้ได้แต่พูดอึมอำอึมอำอยู่ในลำคอ
能救一个是一个啊。
จนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่คุณเตยเนี่ย
打我？我是来去救人的，
เดินมาเขย่าตัวเขาแรงๆนั่นแหละ
守护他人的决心你们有吗？
ไอตอนที่คุณเตยเดินมาเนี่ยพี่ชายก็รับรู้ก็เห็นหมดทุกอย่างนะ
你们没有啊。
ลืมตาอยู่แต่ว่า
守护他人的决心让我变得非常的强大。
ตื่นขึ้นมาไม่ได้ จนกระทั่งคุณเตยเขย่าตัวแรงๆเนี่ย พี่ชายถึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ คราวนี้พอพี่ชายเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้คุณเตยฟังแบบนี้แล้วอะ
一堆猪，
มันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวมากขึ้นไปใหญ่นะ
三个还是不好打。
เพราะเหตุการณ์ที่พี่เล่าให้ฟังอะ มันก็ตรงกับสิ่งที่คุณเตยเธอฝันเนาะ
只剩一个可以用这个啊，
เธอฝันเห็นว่ามีคนอะมุงดูอยู่ที่หน้าประตูอยู่จริงๆ
怪。
แล้วคนแก่มันก็ตรงกับที่พยาบาลสองคนนั้นน่ะเล่าให้ฟัง
又有一个过来了啊！
ซึ่งมันแปลกมากๆว่าทำไมมันถึงตรงอะไรกันขนาดนี้ คราวนี้พอหลังจากที่รับรู้เรื่องราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ
电锯发疯了，这是。
สิ่งแรกที่คุณเตยทำก็คือไป บอกกับพยาบาลว่าจะขอย้ายโรงพยาบาลทันที
OK OK，上子弹啊！
เพราะว่าไม่อยากรักษาตัวที่นี่แล้วเธอกลัว
那边的已经下来了，前面不知道还有没有。
แต่มันก็โชคดีตรงที่ว่าภายในวันนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นอีกไม่กี่วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยลูกสาวก็สามารถกลับบ้านได้แล้ว
哦，电锯声还有还有，
คุณหมอก็อนุโลมให้กลับบ้านได้
这边可以用枪打掉了。
คือมันก็ไม่ได้ป่วยหนักถึงขั้นจะต้องนอนโรงพยาบาลจริงๆนะครับ
你这干嘛发呆呢？
คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
没死，
พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย
打的不是很准啊。
คุณเตยเธอก็รีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับสามีฟังเลยนะว่าไอ้โรงพยาบาลแห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
OK，我全部打死。
แต่ครั้งนี้เนี่ยเธอมีพยานก็คือพี่ชาย เพราะว่าพี่ชายก็เจอก็เห็นมาเหมือนกัน ทั้งสองคนทั้งคุณเตยทั้งพี่ชายก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับสามีฟังว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ
OK 啊。
ส่วนตัวสามีเขาก็เป็นคนที่อย่างที่บอกนะครับว่า
这边是拉一放人，二是打开那边的门，
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
那下面还有啊。
พอมีพี่ชายพูดทับเข้ามาเนี่ย
打开门的话，那里面还会有两头猪，还会有两头猪，
เหมือนกับว่าเขาก็เริ่มเชื่อขึ้นมาแล้วแหละว่าเออ มันน่าจะเป็นแบบนี้จริงๆนะ
四个子弹应该是够了。
แต่ถึงยังไงก็ตามตัวคุณเตยกับพี่ชายเนี่ย
这个一个加那剩个两个，四个，
ทั้งสองคนก็พากันไปทำบุญ
三个啊。
เพราะว่าสิ่งที่เขาทั้งคู่เจอมา
那边的两个打完的话，
ยังไงมันก็ไม่ใช่คนแน่ๆ มันจะต้องเป็นอะไรที่มันแปลกเหนือธรรมชาติไปแน่ๆล่ะ
我就可以放人了。如果不知道那个门后面藏着猪的话，直接放人
แต่คำถามก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลแห่งนี้
会被猪杀死。
ซึ่งคุณเตยเธอก็เป็นคนประเภทที่ว่าไม่อยากจะหาคำตอบนะ
来来来，
ไม่อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
最后的守卫是吧
เพราะตัวเองก็กลัวเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือโรงพยาบาลแห่งเนี้ยเธอจะไม่ไปอีกแล้ว
？OK，可以放人了啊，全部救好。
ถึงแม้ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงก็ตาม เธอก็จะขับรถไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
你上什么子弹呢？你没子弹了。
นอกเสียจากว่าถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรจริงๆเนี่ย
先回去那边第一个边那个放人啊，
ถึงจะไปเพราะว่าโรงพยาบาลแห่งเนี้ยมันใกล้บ้านที่สุดแล้ว
第一区、第二区，
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่คุณเตยเธอได้ไปเจอมา
我成功救下了三十二位同伴啊。
ตอนที่เอาลูกไปแอดมิดที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวๆย่านหนองแขมครับ
然后怎么三十二位、三十二个人类啊，
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะผมยังรู้สึกคาใจอยู่เลยนะ
组成了一个
ยังอยากรู้เลยว่า
人类幸存者的一个
ยายแก่คนนี้เป็นใคร
小营地啊，
ทำไมถึงเห็นแบบนั้น
展开了那种末日生存。
แล้วคนที่มันอยู่มุงดูตรงบริเวณหน้าประตูเนี่ย มันคือสัมภเวสีหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่มาเสียชีวิตในโรงพยาบาล
第二个。
ซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เรื่องราวแปลกๆแบบนี้มันไม่น่าจะมาเกิดที่โรงพยาบาลหรือเปล่า เพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยก็น่าจะมีศาลพระภูมิหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
但是组成人类营幸存营地怎么说呢？
คอยคุ้มครองพวกสัมภเวสีพวกนี้อยู่หรือเปล่า
可能性不太高。
อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่า
贡献度两就不错的了啊。
มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ แล้วยายแก่คนนั้นเป็นใคร
呃，在这个地方的银行不来嘛，出去哎，
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้หรือว่ามี
互相残杀吃肉，
อะไรประมาณเนี้ย ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย
也说不定啊。
ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า
开第一个啊，
สิ่งวิญญาณเหล่านี้มันมันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันนอกจากสัมภเวสีแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
差点拉第三个了，拉后了，
คือคนที่มาเสียชีวิตในโรงพยาบาลเหรอ
拉第三个人全部杀死了。
แต่ว่าตึกนั้นน่ะมันก็เป็นตึกผู้ป่วยเด็กนะ
刚刚一瞬间有些犹豫啊，
แล้วคนแก่สัมภเวสีมันจะมาอยู่บริเวณหน้าประตูได้ยังไง
稍微想了一会儿，还好没拉错啊。
เออเนี่ยผมแปลกใจ แต่ถามว่าน่ากลัวไหมเนี่ยผมบอกเลยนะว่าน่ากลัวมากนะเรื่องนี้ ถ้าใครไม่เจอกับตาไม่เห็นกับตัวเนี่ยถือว่าไม่เชื่อเลยนะ
啊，希望的曙光啊！
และเนี่ยก็เป็นเรื่องแรกที่คุณเตยเธอเจอมากับตัวเอง
我们从人类幸存了下来啊，不错不错，
จนเธอก็เปลี่ยนความคิดตัวเองเลยนะว่า
又干了一件好事啊。
เรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงๆ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย
整体还是体验蛮不错的一个
หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณเตยเนี่ย
复古画风的一个
อยากจะแชร์ประสบการณ์สั้นๆ
恐怖游戏啊。
หรือว่าถ้าใครรู้คำตอบว่านอกจากผีวิญญาณแล้วอ่ะ
好的啊，本期视频到这里就结束了，我们下期视频再见，
มันจะมีอะไร นอกเหนือจากนี้อีกที่ผีคนแก่หรือว่าสัมภเวสีอะไรแบบเนี้ยจะมาอยู่ในโรงพยาบาลได้
拜拜。
อันนี้มันคาใจผมจริงๆนะ ผมอยากรู้มากๆเลย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่ แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ ผมก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะหยิบยกเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ แล้วพบกันในค่ำคืนหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ